ทั้งคู่นะครับ
ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าในครั้งนี้นะครับ
ครับ
เป็นตัวละครเด่นมากในเกมนี้อย่างยาเอะมิโกะนั่นเองนะครับ
ถูกต้องเลยครับท่านผู้ชมทุกคน
ต้องบอกเลยว่า
และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรายังใช่ไหม
ครับผม ยังไม่มา
ต้องบอกแล้วว่าอะไรครับ อ๋อยังไม่มานะฮะ
คือต้องบอกเลยว่าอีก1 นาทีหลังจากนี้จะเป็น เขาเรียกช่วงเวลา
วินาทีประวัติศาสตร์ใช่ไหมฮะ
ต้องวินาทีแห่งประวัติศาสตร์และช่วงเวลาชี้ชะตาว่าจะได้หรือไม่ได้นั่นเอง
แล้วเราคิดว่าจะได้ไหมฮะกูจะบอกว่ากูจะอัดหน้าจอแต่กูอัดไม่ได้แบบมึงอัดได้ไหม
ต้อง อ่ะฮะอัดหน้าจอยังไงอะ
<coughs> อ้าว ก็ใช้ไอ้ alternate Z
โอ้แค่นี้ก็อัดไม่เป็นกระจอก
ไม่มันเหมือนคอมมันเป็นอะไรไม่รู้อัดไม่ได้
กูอัดอยู่อะ
อ๋ออัดอยู่ใช่ไหม
ใช่เพิ่งกดไปแค่
โอเคได้ถ้างั้นเราเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดิ
เอาละครับผม อุ้ยตู้มาแล้วครับผมเอ้ยเดี๋ยวขอ
เอาละ
stream ก่อน
ตูมาแล้วนะครับโอเคเรามาเริ่มกันด้วยคุยที่คุณอุ้ยก่อนเลยนะครับ
มัน stream ยังไงแป๊บหนึ่ง stream
เอาละครับเรามาเริ่มกันที่คุณอุ้ยกันก่อนเลย
เห็นยังเห็นแล้วใช่ไหม
คุณอุ้ยมีมากี่โลครับวันนี้
อะไรนะ
วันนี้คุณอุ้ยมีมากี่โลครับ
แน่นอนครับว่า50โลกำหนดไว้ก่อนเลย
50โลนะครับแล้วมีสต็อกเก่าอยู่กี่โลครับ
ไม่อยากจะพูดเอาเป็นว่ามาดูกันดีกว่าครับ
ได้ครับงั้นเราไปเริ่มที่10แรกกันก่อนนะครับไปเลยเพื่อน
ปืนหน้ามึงอะครับผม ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้มาแน่นอนไปกันเลย
ๆมาเขาเกลือมาเยอะแล้วเขามากับดวง
โอ้โห ปืน
เพื่อนไปแล้วครับ10แรกโอ้โหได้ธนูด้วย
โอ้โห ของดีทั้งนั้น
ลางดี ลางดีมาแล้วครับท่านผู้ชมลางดีมาแล้วงี้อย่ารอช้าไปต่อที่10ที่2เลยเพื่อ
แล้วเราไปกดอาวุธกันก่อนดีวะ
น เอาเดี๋ยวมึงจะไม่มีตัวมึงจะเอาอาวุธ
เอ้ยกดไปเลยเผลอๆ
เอ้ยเล่นที่เผลอโอ้โห เราเผลออีกแล้ว โอ้แค่20โลมันแค่เริ่มต้นเพื่อนมันแค่เริ่มต้น
ขอร้องไห้ก่อนได้ไหม
ไปต่อไป10ไปอันนี้แหละมาแล้วกูได้กลิ่นแล้วมาได้แล้วไปเลยชี้
ต้องมาแล้วเอ
มันเบิ้ น้
ย
ชี้
ไม่เอาชี้
อาจจะเอาสองตัวอาจจะเอาสองตัวอาจจะเอาสองตัว
มันจะ46อยู่แล้วตัวเนี้ย
ไม่มึงด้วยอ๋อ
เอ้ย 46 46
เอ้ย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 กูแต่ว่ามันแค่30โลนะเพื่อน
มัน
ใช่ไหม
โลเก่ามัน50 อันนี้ก็80โลแล้ว
โลเก้ากิโลนะ อ๋อเออไอ้แต่ยังมีเพชรยังมีเพชร
แต่ไม่รอช้ายังมีอยู่ไปอีก
ไอ้ มันเบิร์
อย่ารอช้าเอาให้หมด
สิบสุดท้ายไปแล้วมันเบิร์
โอ้ยเรียบร้อยครับผมแตก
หนึ่งศพหนึ่งศพ
แตก
ไอ้มึงแลกไอ้เม็ดได้อยู่มึงแลกเม็ดได้อยู่ เอาไอ้ที่มึงกดมาไอ้
เอามันต้องกดตรงไหนวะกู ไปไม่ถูกแล้ว
กดร้านค้า
เกิดอะไรขึ้นเอาอันไหนเอาร้านค้าตรงนี้นะโอเค
ร้านค้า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 เออ
เออยังไงต่อ
กด ร้านค้าไปมอนร้านค้าไปมอน
เอา skin มีแล้วโอเค
เดี๋ยว เนี่ย
อุ้ย 6 โล
เออมึงมี 800เพชรเออได้อีก10 โลพอดี10สุดท้าย10สุดท้ายของคุณปิติพล
ก็จัดไปเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยก็ว่าแล้วทำไมถึงไม่ได้นี่ลืม
อะไรวะ อ๋อต้องไปศาลเจ้า
โอ้โหตายแล้วลืมได้ยังไงเนี่ยลืมเช็ดไปหมด เอา
อ่า
เอาไรเดนมาด้วย
เอาเลย
ไรเดนด้วย
เอาเลยโอ้โห
ต้องเอามาเรียกต้องเอามาเรียกมีสูตร
ไอ้เหี้ย โอ้โห มาเล่นไสยศาสตร์ไว้เฮ้ย
เอามาเลยเอาให้หมดเลยดินี่เอาให้หมดเลย
今こそ出陣の時。私がお前を勝利に
โอ้ยโอ้ยโอ้
ใครอีก
導きます。
ยโอ้ย
ใครอีกใครอีกใครพอจะเรียกได้อะเอามา
ご安心を。私たちなら勝てます。
แก้ชงแก้ชงไอ้นี่แก้ชง
急を要する
อ่าแก้
เอา
案件ね。
ชง
สายฟ้ามาให้หมดเลยดีกว่าสายฟ้าสายฟ้า
เออเป็น เบใบดูใบดูใบดูเอ้ยฟิต เขาบอกว่ามันเป็นฟิตอัปเกรดไง
เฮ้ย แป๊บนึงนะอินาซึมะไม่มีสายฟ้าแล้วใช่ไหม
ไม่มีละไม่มีละ
เอาตัวไหนดีวะ
นางเอกวะนางเอกวะนางเอกหรือฟิต
เอ้ยนางเอกสิ
世界は
เอ
ที่เป็น
魔女
อ
สายฟ้าเออไป
だらけだね。
โอ้ยครบฟูมากดวงมาแล้ว
โอ้ยต้องฟูแล้ว
10 สุดท้าย
ต้องไป
วิ่งเข้าศาลเจ้าโอ้โหวิ่ง
วิ่งเข้าศาลเจ้า เดินเดินเดิน
มึงลีลามึงเยอะไปลีลามึงเยอะไป
เล่นตัวเล่นตัว บอกว่า ยาเอมาเร็วๆ
โอ้โหมึงจะลีลาเยอะไปไหน
10 โลสุดท้ายต้องเล่นดูเลย ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เลยนี่ต้องตรงนี้แล้ว
นี่
ต้องตรงนี้แล้ว ตีเลย
มึง
ถ่ายรูปด้วย
จะถ่ายรูปทำไม
ถ่ายรูปด้วย
ต่อไปที่ระลึก
ถ่ายรูปด้วย เออแล้วบันทึก
โอ้ยไสยศาสตร์มาครบ
ไสยศาสตร์มาปุ๊บไป
ไปแล้วเย้
โอ้โห ไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์มา
ไม่ช่วยอะไรกูเลย
ไสยศาสตร์หมดตัวจริงๆหมดแบบหมดจริงๆ
裁きの雷。
หนึ่งศพ
そこだ。
ก็ต่อไปตากูแล้วใช่ไหมเพื่อน
อ่ะ ตามนั้นเลย
ไม่เป็นไรนะเพื่อน
มึง <laughs> 5 ดาวแล้วจะตี 6อยู่แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรนะ <coughs> กูจะบอกกูยืนอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วเพื่อน
ふむふむ。
เฮ้ย จัดไป100 โลต้องมาแล้ว let's go
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ขอไปเสี่ยมซีก่อนนะเราต้องดูดวง
มึงต่อยมึงดวงไม่ดีมึงก็ต้องกดแล้ววันเนี้ย
เรามาดูดวงกันก่อน ทำไงต่อนะอ๋อใช่ ฉันมาเอาใบเซียมซีนะฮะ เรามาดูกันว่าดวงมันจะนำทางมาในทิศทางไหนนะครับ
ครับจัดไปครับต้องบอกเลยนะครับว่าแตกหนึ่งไปแล้วนะครับดูว่าคุณเปนั้นจะรอดหรือไม่
อันไหนวะ ซามูไรคนที่7อะไรวะอ๋อผิดอัน
ผิดไป อันนี้
ยังมีโชคก็แสดงว่า
ยังมีโชค เอ้ยดูก่อน
ยัง50-50อ๋อจะอ่านได้ไหม
มันจะมีของอยู่ที่นำโชคอ่ะ
ยังมีโชค
มีป่ะ อ้าวไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่เป็นไรกูไม่เน้นสายมูเพราะว่ากูเห็นคนสายมูแล้วล้มเหลวมาเมื่อกี้กูขอเน้นตัวกูกับสถานที่ดีๆไปเลย ขอก้นหนึ่งแล้วกันนะ
ได้ได้แต่
แต่เราค่อยๆลุ้น
ขอสองโลสองโล
ไอ้ขาวจ้ว
เออ
ดูประวัติก่อน <coughs> 1 2 3 4 5 เมื่อกี้เป็น 6 7ไปแบบเร็ว8ไปแบบเร็ว 9
โอ้ยเพิ่งได้เลย เออ
ไปแบบเร็ว10ใหญ่รอช้า 11
โอ้โหเรียบร้อย เอ้ากดอย่างนี้เหรอ
12
โอ้โหจะจบเมื่อไหร่วะเนี่ย
13จะ
โทมะมาครับหนึ่ง
14 15 16
โอ้โห วันนี้จะออกไหมเนี่ย
17 18
เออ
19
เออ เออ
20ไปเลยเพื่อนเอาเดี๋ยว
เอ้ยมาเว้ยโอ้โห มาแล้ว <laughs> แต่เป็น 20โล
แต่ไม่เป็นไรกูยังเหลือถึงการันตีอยู่
พอดีพอดีการันตีออกแน่นอนแต่ต้องมาดูว่าออก ที่โลเท่าไหร่กันนั่นเองนะครับ
ใช่ งั้นไปกด10 10ไปไอ้เหี้ยจากดวงดีก็ดีไม่สุด10แรกเกือบไปแล้ว
ไปเลยละกัน เออ
20ไป เบิ้ม
เออโอ้ยสองตัว
30เอาไปเลยมันเบิ้ม
เออไปอีก
40ไปเลยมันเบิ้มอ๋อเหี้ยกูว่า
เออไปอีก
50อย่ายอมแพ้ ไอ้กูว่าไม่ครบแล้วเพื่อน
เออ ไป60
60 แล้วโอ้
เออไปอีก
มิดนอน
70
70
ต้องมาแล้ว70ต้องมาแล้ว70ต้องมาแล้ว
ไอ้เหี้ย เอ่
เร็วๆโล 80มันออกแล้ว
อ
100% เร็วๆ 90%
มันถึงบอกว่ายังมีโชคใช่ไหมคือมันอาจจะได้ไวแต่ไม่เสือกหลุกเลท
ยังมีโชคยังมีโชค
โอเคไม่เป็นไรเราไปสุดท้ายรอบนี้เรามาแล้
ต้องมาแล้ว
ว เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ยแบบนี้ไม่ได้ดิ
ไปแลกเอ้ยกดทีละโลก่อนกดทีละโลก่อน
ไม่เราไปเลยไปต่ออย่ายอมแพ้
เอาอันนี้มัน 90 มัน90แล้วมันต้องออกแล้ว โอ้โห
เฮ้ยอะไรก้อนๆ
เออสองตัวไปเลยสองตัวไปเลยสองตัวไปเลย
เออสองตัวไปเลย
มาลุ้นอีกตัวหนึ่งลุ้นอีกตัวหนึ่ง41 41
เอ้ย เอ้ยไม่ได้ละ
ใจเย็นใจเย็น เผื่อได้
เฮ้ย
อุ้ย เอ้ยเกือบแตก
กูว่า
เกือบแตก
กูว่า อย่างน้อยมองในแง่ดีคือยังได้เว้ย
มึงจะพูดอย่างนั้นสิ กูไม่ได้
อะไรนะยังมีดวงใช่ไหมที่กูได้ไปยังมีดวงยังมีดวง
ยังมีโชคไอ้สัตว์ยังมีโชค
ยังมีโชคเออ อย่างน้อยถือว่า คือจริงๆถ้านับตามโควต้า90กับ20ป่ะก็110ก็ถือว่าไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่กลางๆเออ
ก็โอเคก็กลางๆอ่า
ยังมีโชคยังมีโชค
เอาเป็นว่านะครับผลประกอบการในครั้งนี้ก็คือ คุณเปได้ไป1ตัวนะครับส่วนผมนั้นแตกนั่นเองนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเป็นสมกับเป็นยาเอะจริงๆครับเล่นตัวเก่งสมชื่อจริงๆนะฮะ
แล้วคุณอุ้ยจะเติมอีกเท่าไหร่ดีครับ
เออ <laughs> รอไปสักพักนะครับเพราะว่าไม่มีตังค์ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกว่ายาเอจะออกไปเดี๋ยวคุณต้องเงินเดือนออกแล้วป่ะ
<laughs> ใช่ก็ไม่รีบก็สักพักนะครับ
เฮ้ยแต่ว่า
ตามกันไป
โหแต่เสียดายมากเลยที่ตอนแรกหลุดเลทอ่ะ
<laughs> ไม่งั้นก็คือแบบดวงดีมากเลยเนาะตอนนั้นอะ
ใช่ใช่คือแบบคือกูเกือบจะได้เลี้ยงข้าวมึงแล้วอ่ะถ้าเกิดกูออกอ่ะ
มาไม่เป็นไรกูไม่ซีเรียสแล้ว <laughs> ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
โชคดีครับทุกท่าน